สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดสาระน่ารู้เกี่ยวกับระบบประสาทหูกันนะคะ ระบบประสาทหูมีอะไรบ้างไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ หูจะแบ่งเป็น 3 ส่วนก็คือ หูตอนนอก หูตอนใน แล้วก็หูตอนกลาง หูตอนนอกจะประกอบไปด้วยใบหูทำหน้าที่ดักคลื่นเสียง แล้วก็ช่องหูจะเป็นมีลักษณะเป็นท่อขดรูปตัว S ส่วนหูตอนกลาง จะเป็นช่องกลวงอยู่บริเวณฐานของกะโหลกศีรษะทำให้เกิดการสั่นสะเทือน แล้วก็หูตอนในมีลักษณะเป็นท่อกลวงเชื่อมติดต่อกันเรียกว่าลาบิรินส์จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการได้ยินค่ะ
เรื่องหูหูไม่หมูนะจ๊ะ หูเป็นอวัยวะรับความรู้สึกที่ทำหน้าที่ทั้งการได้ยินและการทรงตัว หูของมนุษย์แบ่งได้เป็นสามส่วนคือ หูชั้นนอก หูชั้นกลาง และหูชั้นใน หูชั้นนอก ใบหู ช่อง ผิวของหูแก้ว มีหน้าที่รวบรวมเสียงจากสภาพแวดล้อม และนำเสียงนั้นผ่านรูหูไปยังเยื่อหูแก้ว เซรูเมนหรือขี้หูผลิตโดยต่อมในผิวหนังของช่องหูชั้นนอก
หูชั้นกลางจะมีกระดูกหูอยู่ 3 ชิ้น มีกระดูกค้อน กระดูกทั่ง แล้วก็กระดูกโกลน มีหน้าที่ขยายเสียง ส่วนหูชั้นใน โคเคลีย เวสติบูล ท่อครึ่งวงกลม จะเป็นส่วนที่อยู่ด้านในสุดของระบบการได้ยิน แล้วก็ทำหน้าที่เป็นที่ตั้งของระบบการทรงตัว หูชั้นในประกอบด้วยโคเคลียซึ่งช่วยให้ในการได้ยิน แล้วก็ท่อครึ่งวงกลมกับอวัยวะโอโทลิธซึ่งช่วยให้ทรงตัวค่ะ
โรคเกี่ยวกับหูที่พบบ่อย รู้ก่อน ป้องกันก่อน 1. น้ำในหูไม่เท่ากัน เกิดจากการที่ร่างกายสร้างน้ำในชั้นหูมากผิดปกติ หรือมีการระบายน้ำในหูได้น้อยลง มักเกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ อาการ 1. เวียนศีรษะ บ้านหมุนเป็นเวลา 20 นาทีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 12 ชั่วโมง 2. มีอาการบ้านหมุนมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไป 3. มีระดับการได้ยินลดลงในหูข้างที่เป็นโรค โดยจะสูญเสียการได้ยินที่ความถี่ต่ำ ระดับการได้ยินขึ้นๆ ลงๆ 4. มีการรบกวนในหูลักษณะต่างๆ อาจดังบ้าง เบาบ้าง 5. มีอาการแน่นหู หูอื้อ 2. การสูญเสียการได้ยินแบบประสาทหูเสื่อม สาเหตุสำคัญที่ทำให้ระดับการได้ยินลดลง อาจเกิดขึ้นตามวัย และยากที่จะฟื้นตัวกลับมาเหมือนเดิมได้ โดยเกิดจากความเสื่อมสภาพของประสาทหูชั้นใน นอกจากนี้อาจเกิดจากหูชั้นกลางอักเสบ ติดเชื้อเรื้อรัง การสัมผัสเสียงดังมากๆ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ก็สามารถทำให้สูญเสียการได้ยินได้เช่นกัน อาการ 1. ได้ยินลดลง 2 ในบางรายอาจมีอาการเสียงรบกวนในหู เช่น เสียงวี้ด เสียงคล้ายจิ้งหรีด ประสาทหูเสื่อมฉับพลัน เป็นอีกหนึ่งในโรคทางหูที่สร้างความวิตกกังวลแก่ผู้ป่วยอย่างมาก มักเกิดกับหูข้างใดข้างหนึ่ง การสูญเสียการได้ยินเกิดขึ้นทันที หรือที่เรียกว่าหูดับ มักไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด ผู้ที่ประสาทหูเสื่อมฉับพลันมีโอกาสหายได้มาก หากพบแพทย์หู คอ จมูก และได้รับการรักษาในเวลาที่รวดเร็ว อาการ ได้ยินเสียงเบาลงทันทีในระยะเวลา 72 ชั่วโมง บางรายอาจมีเสียงรบกวนในหู บางรายมีอาการเวียนศีรษะร่วมด้วย 4 ตะกอนหินปูนในหูหลุด เกิดจากผลึกหินปูนในหูชั้นใน ซึ่งมีส่วนประกอบเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรักษาการทรงตัวของร่างกาย มีการเคลื่อนหลุดออกจากตำแหน่งเดิม อาการ เมื่อเคลื่อนไหวร่างกายในทิศทางต่างๆ หินปูนที่หลุดออกมาจะกลิ้งไปตามการขยับของศีรษะ ส่งผลให้เกิดอาการเวียนหัว บ้านหมุน สัมพันธ์กับการขยับศีรษะหรือเปลี่ยนท่าทาง โดยระยะเวลาในการเกิดอาการบ้านหมุนส่วนใหญ่ไม่เกิน 1 นาที โดยการที่ได้ยินยังปกติ
ใส่หูฟังดังและบ่อย ต้องระวังโรคเกี่ยวกับหู หูอื้อ หูตึงจากการใส่หูฟัง ประสาทหูชั้นในเสื่อมก่อนวัยอันควร เกิดเสียงรบกวนในหู สูญเสียการได้ยิน อาจร้ายแรงถึงขั้นพิการหูหนวก การใส่หูฟังเป็นประจำและฟังเสียงดังเกิน 85 เดซิเบลหลาย ๆ ชั่วโมง การใช้หูฟังอาจทำให้เกิดปัญหาเชื้อราในหูได้ หากไม่ดูแลรักษาอย่างถูกวิธี แนวทางการป้องกัน หลีกเลี่ยงเชื้อในหู น้ำเข้าหูเมื่อว่ายน้ำหรืออาบน้ำ ควรเช็ดหูให้แห้งหลังอาบน้ำ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่เสียงดัง หรือหากมีความจำเป็นควรใส่ที่อุดหู
เทคโนโลยีช่วยในการสื่อสารสำหรับผู้พิการ เครื่องช่วยฟัง หลักการทำงาน เครื่องช่วยฟังเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ขยายเสียงและปรับแต่งเสียงให้เหมาะสมกับระดับการได้ยินของผู้ใช้ ทำให้ผู้ที่มีปัญหาการได้ยินสามารถรับฟังเสียงได้ดีขึ้น ข้อดี ทำให้ผู้ที่มีปัญหาการได้ยินสามารถรับฟังเสียงต่าง ๆ ได้ดีขึ้น โดยเฉพาะเสียงพูด ทำให้สามารถสนทนาและสื่อสารกับผู้อื่นได้ง่ายขึ้น ข้อเสีย เครื่องช่วยฟังบางรุ่นอาจมีเสียงรบกวนจากภายนอก เช่น เสียงลมหรือเสียงเสียดสีของเสื้อผ้า ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้รู้สึกไม่สบายหูได้ ปากกาโรเจอร์ ไมโครโฟนไร้สายที่ใช้ร่วมกับเครื่องช่วยฟัง ช่วยให้ได้ยินเสียงพูดชัดเจนขึ้นในสถานที่ที่มีรบกวนหรือในระยะไกล ข้อดี ปากกาโรเจอร์สามารถจับเสียงพูดได้ดีขึ้น ทำให้การสนทนาง่ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง ข้อเสีย ปากกาโรเจอร์บางครั้งอาจรับเสียงได้มากเกินไป ทำให้เกิดเสียงรบกวน
หูดีเพราะมียา ยาหยอดหูสำหรับหูอักเสบ ยาหยอดหูสำหรับหูอักเสบนะคะ มีหลายประเภท ซึ่งขึ้นอยู่กับสาเหตุของการอักเสบ ยาหยอดหูที่ใช้บ่อย ได้แก่ ยาปฏิชีวนะสำหรับเชื้อแบคทีเรีย ยาต้านเชื้อราสำหรับเชื้อรา และยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เพื่อลดการอักเสบและการบวม ยาปฏิชีวนะใช้รักษาหูชั้นนอกอักเสบและหูชั้นกลางอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาค่ะ